สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ครูปุ๋ยก็จะมาสอนเรื่องการหาโดเมนแล้วก็เรนจ์ของความสัมพันธ์ นะคะ ซึ่งอยู่ในรูปของเศษส่วนนั่นเอง หลักการและวิธีการทำนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราก็ไปดูกันตอนต่อไปนะคะ ส่วนข้อที่นำมาเสนอวันนี้มีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกัน อ่าถ้าใครสนใจข้อไหนก็อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาดูหลักการก่อนนะคะ ว่าการหาโดเมนและเรนจ์เมื่อเขียนในรูปความสัมพันธ์ในรูปบอกเงื่อนไขเนี่ยทำอย่างไร ในการหาโดเมนหาโดเมน โดเมนเนี่ยคือเซตของสมาชิกตัวหน้านะคะ ถ้าอยู่ในรูปแบบบอกเงื่อนไขนั้น ให้เราจัดความสัมพันธ์ในรูปของ y เท่ากับเทอมของ x แล้วจึงพิจารณาค่าของ x นะคะ ลักษณะแบบนี้เป็นอย่างไรนะคะ ก็คือนักเรียนยึดเครื่องหมายเท่ากับแบบนี้เนาะ และทางซ้ายเนี่ยจะต้องเป็น y ตัวเดียวเท่านั้น ส่วนด้านขวานะคะก็จะเป็นเทอมของ x หมายความว่า x เนี่ยอาจจะอยู่ในรูปของบวกหนึ่งหารสองติด square root อะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้ามันไม่เกี่ยวข้องกับ y เนี่ยมันไม่ใช่ y ให้ย้ายมาอยู่ด้านขวาของเครื่องหมายเท่ากับเลยนะคะ ต่อไปค่ะ การหาเรนจ์เรนจ์เนี่ยหมายถึงเซตของสมาชิกตัวหลังนะคะ ซึ่งในที่นี้ก็คือค่า y เลยเนาะ วิธีการให้เราจัดความสัมพันธ์นั้นนะคะ ให้อยู่ในรูปของ x เท่ากับเทอมของ y ค่ะ แล้วค่อยพิจารณาค่าของ y อ่าก็คือด้านซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับนั้น จะต้องให้เป็นตัวแปร x ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้า x มีสองคูณอยู่แบบนี้ต้องย้ายสองมาฝั่งขวา ให้มันเป็นเทอมของ y แบบนี้ค่ะ เราค่อยพิจารณาค่า y นะคะ ว่าจะเป็นอะไรได้บ้าง เป็นอะไรไม่ได้อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ โจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ R เนี่ยจะเป็นเซตของคู่อันดับ x y นะคะ โดยที่ y เท่ากับหนึ่งส่วน x อ่าสำหรับมีข้อสังเกตอันนึงนะคะ โดยปกติเนี่ยความสัมพันธ์นะคะมันก็จะเป็นสมาชิกของอผลคูณคาร์ทีเซียนนะคะ ถ้าข้อไหนที่เขาไม่เขียนนั้นนะคะ มันหมายความว่ามันจะเป็น R คูณ R นะคะ หมายความว่าโดเมนกับเรนจ์คือตัวหน้ากับตัวหลังนั้น จะต้องมาจากเซตของจำนวนจริงใด ๆ อันนี้ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจไม่ต้องเขียนนะคะ ส่วนในตรงนี้คือเงื่อนไขความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y เอาละค่ะ ทีเนี้ยเราจะมาหาโดเมน โดเมนนะคะ นักเรียนก็พุ่งเป้าไปที่ ตัว x นะคะ ในที่นี้ x เป็นตัวส่วนนะเวอร์ชันนี้นะคะจะอยู่ในรูปของเศษส่วนทั้งหมดเลย และที่คอนเซปต์สำคัญหนึ่งเดียวนะคะ ก็คือตัวส่วนต้องเป็นยังไงคะ ตัวส่วนต้องไม่เท่ากับศูนย์ อ่าอันนี้นะคะก็เป็นข้อตกลงเป็นเงื่อนไขของทางคณิตศาสตร์ เราเรียนคณิตศาสตร์มาหลายปีแล้วนะคะ ก็ทราบดีอยู่แล้วว่าตัวส่วนต้องไม่เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นนะคะ เออ แล้วก็สังเกตอย่างหนึ่งนี่ คือมันจัดให้อยู่ในรูป y เท่ากับเทอมของ x แล้วเรียบร้อย สังเกตไหมคะ เพราะฉะนั้นเราพิจารณาค่า x นะ โอเค หาโดเมนนะคะ หาโดเมน พิจารณา x นะคะ x เป็นตัวส่วนใช่ไหม เพราะฉะนั้น x ต้องไม่เท่ากับอะไรคะ x ต้องไม่เท่ากับศูนย์ค่ะ ก็แปลว่า x สามารถเป็นจำนวนจริงใดๆได้ทั้งหมดยกเว้นศูนย์ เอาละ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ตอบเนาะ สัญลักษณ์โดเมนของความสัมพันธ์นะคะ ก็ D ใหญ่ห้อย R เล็ก ก็จะเป็นเซตของ x โดยที่ x ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ อ่า หรือ ถ้าเราจะเขียนในรูปที่ง่ายกว่านี้นะคะ อาจจะเขียนได้เป็น โดเมนของ R นะคะ คือเซตของจำนวนจริงใดๆนะคะ จำนวนจริงใดๆ แล้วก็ตัดใครออกไปหนึ่ง ตัดศูนย์ออกไปตัวหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็น R ลบด้วยเซตของศูนย์ โดเมนเรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาหาเรนจ์ของความสัมพันธ์นี้กัน เอาละค่ะ ครูก็จะทำตามหลักการนี้นะ ก็คือจากที่อยู่ในรูป y เท่ากับหนึ่งส่วน x เดี๋ยวครูจะจัดให้อยู่ในรูป x เท่ากับเทอมของ y หมายความว่าเดี๋ยวเราจะต้องย้าย x ขึ้นมาอยู่ฝั่งซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับนั่นเอง วิธีการทำนะคะ หาเรนจ์ อ่า เริ่มต้นนะคะ จากความสัมพันธ์ y เท่ากับหนึ่งส่วน x อ่า ทีนี้ทำยังไง x จะมาอยู่ฝั่งนี้ อ่ะ นักเรียนก็ย้ายข้างขึ้นมาได้เลยนะคะ ก็หลักการ ย้ายข้างแก้อสมการธรรมดา ถ้า x หารอยู่ก็ต้องย้ายขึ้นไปคูณ ส่วนค่า y นั้นคูณ x อยู่ใช่ไหม ย้ายมาคูณ x อยู่ใช่ไหม เราก็ย้ายลงมาเป็นตัวหาร เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะได้ x เท่ากับหนึ่งส่วน y นั่นเอง จัดแล้วเรียบร้อย ทีนี้เราก็พิจารณาค่า y ค่ะ ค่า y อยู่ตรงไหนเอ่ย ค่า y เนี่ยอยู่ในตำแหน่งของตัวส่วนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นส่วนห้ามเป็นอะไรคะ ส่วนห้ามเป็นศูนย์ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็เขียนว่า อืม ดังนั้น y ต้องไม่เท่ากับศูนย์ เรนจ์ของความสัมพันธ์ r นะคะ ก็คือ เซตของ y โดยที่ y ไม่เท่ากับศูนย์ และแน่นอนนะคะ ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปของเซต ก็จะเป็นเซตของจำนวนจริงใดๆค่ะ แล้วเราก็ลบเซตของศูนย์ออกไป โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทั้งโดเมนและก็เรนจ์เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ อยู่ในรูปง่ายๆแบบนี้นะ หลักการง่ายๆค่ะ ตัวส่วนต้องไม่เป็นศูนย์ แต่อาจจะมีความซับซ้อนมากขึ้น เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ โจทย์ข้อที่สอง ความสัมพันธ์ R เป็นเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับ สอง ส่วนด้วย x ลบห้า โอเคค่ะ ก็เป็นคอนเซปต์อยู่ในรูปของเศษส่วนเหมือนเดิมนะคะ เอาล่ะ อันนี้ก็จัดให้อยู่ในรูป y เท่ากับเทอมของ x แล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นในการหาโดเมนเราก็จะพิจารณาที่ตัวส่วนได้เลยนะคะ เพราะว่าการหาโดเมนก็คือการพิจารณาค่า x เนาะ งั้นเราก็มุ่งเป้าไปที่ตัวส่วนเลย เราก็เขียนว่าพิจารณา x ลบห้าต้องเป็นยังไงคะ ต้องไม่เท่ากับศูนย์ เพราะอะไร เพราะตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์ จากนั้นนักเรียนก็สามารถย้ายข้างแก้อสมการได้ตามปกติ อยากได้ค่า x นักเรียนต้องย้ายลบห้ามาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะกลายเป็นบวก ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ก็ตอบว่า x ไม่เท่ากับห้านั่นเอง โอเค เพราะฉะนั้นสรุปโดเมนค่ะ อ่า ถ้าเขียนสั้นๆก็คือ เอ่อ เป็นเซตของจำนวนจริงนะคะ แล้วก็ลบเซตของห้าออกไป เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการหาเรนจ์ หาเรนจ์นะคะ เราก็จะมีการจัดรูปใช่ไหม เพื่อให้อยู่ในรูปของ x เท่ากับเทอมของ y โอเค เริ่มต้นจาก เอ่อ ความสัมพันธ์ y เท่ากับ สอง ส่วนด้วย x ลบห้า อ่า สำหรับข้อนี้นะคะ เราก็ เออ ย้ายทั้งก้อนเลยนะคะ ย้ายทั้งก้อนนี้ขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะ y ก็ย้ายลงมาข้างล่างได้ อ่า เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับ x ลบห้านะ x ลบห้า ส่วนด้วย สอง ส่วน y นะคะ อยากได้ x ตัวเดียวนักเรียนก็ย้ายห้านะคะ ย้ายลบห้าเนาะ มาอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องกลายเป็นบวกห้า สอง ส่วน y บวกห้า นั่นเอง เอาละค่ะ ทีนี้เมื่อจัดให้อยู่ในรูปเทอมนี้เรียบร้อย เราก็พุ่งเป้ามาที่ค่าอะไร ค่าของ y นะคะ y เนี่ยเรนจ์ก็คือพิจารณาค่า y ค่ะ y อยู่ในตำแหน่งไหนเอ่ย ตำแหน่งของตัวส่วนนะคะ ตัวส่วนต้องไม่เท่ากับศูนย์ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะได้ y ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเรนจ์ของความสัมพันธ์นี้ก็คือจำนวนจริงที่ไม่ใช่ศูนย์นั่นเอง ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งข้อค่ะ ข้อที่สาม R นะคะ เป็นเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับ x ลบหนึ่งส่วนด้วย x บวกสาม แน่นอนอยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ แต่ข้อนี้พิเศษจากสองข้อแรก ตรงที่นักเรียนสังเกตว่าจะมีค่า x นะคะ อยู่ทั้งตำแหน่งของตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนด้วย เพราะฉะนั้นวิธีการจะไม่เหมือนข้อเมื่อกี้นะคะ ข้อเมื่อกี้เนี่ยเราย้ายขึ้นไป ย้าย y ลงมาก็เสร็จใช่ไหม แต่ข้อนี้ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าย้ายขึ้นไปเนี่ย y ลงมา แต่ x ก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย แต่เราอยากให้ x เท่ากับเทอมของ y ใช่ไหมล่ะ อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้อยากรู้ว่าทำยังไง ก็ต้องตั้งใจฟังดีๆ โอเค เราจะหาโดเมน โอเค หาโดเมนนะคะ อ่า ในส่วนของโดเมนนี่ก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะเราอะ เพราะตัวส่วน อ่า มันห้ามเป็นศูนย์แค่นั้นเองนะคะ หาโดเมน เพราะฉะนั้นการหาโดเมนยังใช้หลักการเดิมอยู่ ให้พิจารณาแค่ส่วนของ x บวกสามค่ะ x บวกสามต้องไม่เป็นศูนย์ เพราะหลักการเราชัดเจนว่าตัวส่วนต้องไม่เท่ากับศูนย์ จากนั้นอยากได้ x ใช่ไหม นักเรียนก็ย้ายบวกสามมาลบ ก็แปลว่า x ต้องไม่เท่ากับลบสามนั่นเอง สรุปค่ะ โดเมนของความสัมพันธ์นี้ก็คือเซตของจำนวนจริงใดๆ แล้วก็ลบเซตของลบสามออกไปค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาพิจารณาการหาเรนจ์ อ่า นี่ต้องมีการย้ายข้างจัดรูปนะคะ งั้นครูขึ้นต้นจาก y เท่ากับ x ลบหนึ่งส่วนด้วย x บวกสาม อ่า ย้ายข้างมานะคะ ขั้นแรกเนี่ยครูก็จะย้ายกลุ่มของตัวส่วนขึ้นมาคูณกับ y จะเขียนได้เป็น x บวกสามคูณ y เท่ากับ x ลบหนึ่ง นี่ย้ายข้างมาตามปกติ เอาล่ะ จากนั้นนะคะนักเรียนใช้สมบัติการแจกแจง คูณ y เข้าไปค่ะ คูณ y เข้าไปก็จะกลายเป็น xy บวก สาม y เท่ากับ x ลบหนึ่ง อ่ะ เป้าหมายเราคืออะไรคะ อยากให้ x นะ อยู่ตัวเดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องย้าย x มาฝั่งนี้นะคะ ตัวนี้ไม่มี x ก็ย้ายมาฝั่งขวาค่ะ เขียนได้เป็น xy ย้าย x มาใช่ไหม ก็ต้องเป็นลบ x นะคะ ย้าย x มาเป็นลบ x นะ เท่ากับอ่ะฝั่งขวานี่ก็จะเหลือลบหนึ่งใช่ไหมคะ ทีนี้ย้ายบวก สาม y มา เออ กลายเป็นอะไร กลายเป็นลบ สาม y เอาล่ะ พิจารณาฝั่งนี้นะคะ เอ๊ะ ทำยังไงนะ อ้อ ใช้สมบัติการดึงตัวร่วมค่ะ เพราะเราสังเกตว่าทั้งสองพจน์เนี่ยจะมี x อยู่ทั้งสองพจน์เลย ดึง x ออกนะคะ แต่ดึง x ออกมาเนี่ย พจน์แรกเหลืออะไร พจน์แรกเหลือ y ค่ะ ตัวหลังเนี่ยจะเหลือหนึ่งใช่ไหม ถ้าไม่เชื่อนักเรียนก็ลองคูณ x เข้าไปสิก็จะได้เท่าเดิม เอาละค่ะ เราอยากได้ค่า x เก็บ x ไว้ค่ะ ตัวไหนที่ไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่ใช่ไหม มันคูณอยู่ เพราะฉะนั้นย้ายไปทำอะไร ย้ายไปหารนะคะ อ่า มาเป็นตัวส่วนนั่นเอง เอาล่ะ ก็ได้แบบนี้จัดเทอมสำเร็จแล้ว จัดเทอมสำเร็จแล้ว ทีนี้นักเรียนก็มาดูพิจารณาค่า y นะคะ y เนี่ยอยู่สองที่ก็จริง แต่ข้างบนเนี่ย y จะเป็นบวกเป็นลบเป็นอะไรได้หมด แต่ตัวที่น่าสนใจ ตัวที่ห้ามเป็นนี่คือตำแหน่งของตัวส่วนนั่นเอง นี่คือเรื่องของเศษส่วนนะ ส่วนห้ามเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้ว่า x ลบหนึ่งต้องไม่เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น y ต้องไม่เท่ากับหนึ่ง เห็นไหมคะ ถูกต้องไหม ย้ายข้างมานะคะ โอเค เพราะฉะนั้นสรุปค่ะ เรนจ์ของความสัมพันธ์นี้ก็คือเซตของจำนวนจริงใดๆได้หมดใช่ไหม แต่ลบเซตของหนึ่งออกไปค่ะ ห้ามเป็นหนึ่งนั่นเอง อ่า เป็นยังไงคะ สำหรับโจทย์ข้อที่สาม วิธีการจะแตกต่างนิดนึงนี่ นักเรียนไปฝึกทำตรงนี้ให้คล่องๆนะคะ ฝึกทำให้คล่องๆนะ มาถึงโจทย์ข้อที่สี่ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ อ่า เป็นเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ส่วนด้วย x ลบสี่ อ่า ข้อนี้ก็อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ และเหมือนกับข้อเมื่อกี้ก็คือตัวแปร x เนี่ยก็จะอยู่ทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนด้วยเลย การหาโดเมนนะคะ พิจารณาแค่ส่วนที่สำคัญนั่นก็คือตัวส่วนเนี่ยห้ามเป็นศูนย์ เขาจำกัดแค่ตัวส่วนนะ เพราะฉะนั้นตัวเศษก็ไม่ต้องวอรี่นะคะ ไม่เป็นไร x อยู่ข้างบนนี่เป็นใดๆได้หมดนะคะ เอาละการหาโดเมนนักเรียนต้องพิจารณาตัวส่วน ก็คือ x ลบสี่ต้องไม่เท่ากับศูนย์นี่ คอนเซปต์เดียวกันทั้งหมดนะคะ ตัวส่วนต้องไม่เป็นศูนย์ ย้ายข้างไปค่ะ x ต้องไม่เท่ากับสี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นโดเมนของความสัมพันธ์ ก็คือเซตของจำนวนจริงใดๆนะคะ แล้วก็ลบเซตของสี่ออกไป เรียบร้อย ง่ายมากๆเลยใช่ไหม ต่อไปเราก็จะมาหาเรนจ์ค่ะ ในการหาเรนจ์นะคะ ต้องมีการจัดรูปนะ ใครจัดไม่คล่องก็ไปฝึกทำให้มันคล่องซะ จะได้เก็บแต้มเรื่องนี้ไปเยอะๆนะ ความสัมพันธ์อยู่ในรูปนี้ใช่ไหมคะ อ่า บอกเทคนิคนะ เหมือนข้อเมื่อกี้พูดซ้ำอีกทีนะคะ อ่า มันจะได้คล่องๆเนาะ จำได้ x ลบสี่ไปคูณกับ y ก่อนนะคะ คูณกับ y อ่ะ เขียนแบบนี้ x ลบสี่คูณ y ค่ะ เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง จากนั้นทำไง แจกแจง y เข้าไปนะคะ ก็จะได้ x y ลบ สี่ y นั่นเอง เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปทำอย่างไรจำได้ไหม อ่า เราอยากให้มัน x ตัวเดียวอยู่ทางซ้าย เพราะฉะนั้นนะคะ พจน์ที่เราจะย้ายมา พจน์นี้เลย พจน์ที่มี x เก็บไว้นะคะ ก็คือ x y ย้าย สอง x มาก็เป็นลบ สอง x ฝั่งขวามีหนึ่งนะคะ แล้วย้ายใคร ย้ายลบ สี่ y ก็ต้องเป็นบวก สี่ y ค่ะ อ้าว ฝั่งซ้ายนะคะ เดี๋ยวเราดึงตัวร่วม x ออก อ่า เพราะฉะนั้นพจน์แรกนะคะ พจน์แรกตอนนี้นะ เอา x ออกเหลืออะไร เหลือ y นะคะ พจน์หลังเอา x ออกเหลืออะไร เหลือสอง เอาละค่ะ เราก็จะได้ x เท่ากับ หนึ่ง บวก สี่ y ส่วนด้วย y ลบสอง จัดรูปแล้วเรียบร้อย มันก็อยู่ในรูปของเศษส่วนเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็พุ่งเป้าไปที่ค่า y ในตำแหน่งตัวส่วนตัวนี้นั่นเอง เอาละค่ะ ทีนี้ก็พิจารณา พิจารณาทั้งส่วนเลยนะ ก็คือ y ลบสองเนี่ยต้องไม่เป็นศูนย์ ก็แปลว่า y ต้องไม่เท่ากับสอง โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเรนจ์ของความสัมพันธ์ก็คือเซตของจำนวนจริงใดๆ ลบเซตของสองนั่นเอง โอเคนะคะ ครบแล้วทั้งสี่ข้อนะ ก็มีโจทย์เป็นคอนเซปต์ของความสัมพันธ์ที่อยู่ในรูปเศษส่วนนะคะ เดี๋ยวเราลองกลับไปที่หน้าแรกกันดู เอาล่ะนะคะ เมื่อดูจบแล้วเนี่ย คณิตศาสตร์นะคะ จะฟังอย่างเดียวเราอาจจะเข้าใจแต่ถามว่าทำได้ไหม มันอาจจะยังไม่มั่นใจว่าทำได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเทคนิคในการดูคลิปวิดีโอนะคะ หลังจากนักเรียนดูเสร็จแล้ว นักเรียนพิจารณาโจทย์แต่ละข้อ ลองทำเองดูซิ ทำเองดูซิว่าได้โดเมนแล้วก็เรนจ์เป็นอะไร ถ้านักเรียนสามารถทำได้ทุกข้อนั่นแปลว่าทำได้ ข้อสอบมาแบบนี้ทำได้แน่นอน โอเคไหมคะ นักเรียนต้องฝึกทำเองนะ เออ ที่สำคัญนักเรียนจะต้องทำได้ด้วยตัวเอง เอาละค่ะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูปุ๋ยด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะได้ทำคลิปดีๆมาให้กับนักเรียนอีก เอาไหม อ่า โอเค เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ